ช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนกำลังพูดถึงหนึ่งแอปพลิเคชันยอดฮิตในการสตรีมมิ่งนั่นก็คือ Disney Plus Hotstar ค่ะ เป็นแอปดูหนังแอปใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในไทย แล้วก็มีแฟนๆรอเยอะมาก เพราะว่ามีทั้งหนังดังซีรีส์ฮิตการ์ตูนเยอะ โอ้โห หลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดใครเป็นแฟนดิสนีย์นี่คือแอปที่เป็นสรวงสวรรค์ของคุณเลยทีเดียว แต่หลายๆคนก็บอกว่านอกจากการ์ตูนที่เราคุ้นเคยกันแล้วเนี่ยมันมีหนังมีซีรีส์หรือว่ามีการ์ตูนเรื่องอื่นๆที่ควรจะดูอีกไหมมีอะไรน่าสนใจเพิ่มเติมอีกบ้าง บางทีคือดูเรื่องนี้จบแล้วเอ๊ะไปเรื่องไหนต่อดีอ่ะไม่เป็นไรค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เก่งจะมาแนะนำสิบอันดับหนังซีรีส์แล้วก็การ์ตูนยอดฮิตที่คุณจะต้องดูใน Disney Plus ส่วนจะมีอะไรบ้างมาเริ่มต้นกันด้วยเรื่องแรกเลยค่ะ
And don't trust
เรื่องแรกเลยที่จะพลาดไม่ได้เรื่องนี้ค่ะกับรายาค่ะ หรือ Raya and the Last Dragon อันนี้เนี่ยเป็นแอนิเมชันเรื่องใหม่ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นการบอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตของผู้คนในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกับมังกรอย่างสงบสุขนะคะ ซึ่งมังกรเนี่ยจะมีหน้าที่ในการปกป้องมนุษย์ไม่ให้ถูกทำร้ายจากปีศาจค่ะแต่เมื่อหมดยุคของมังกรไป คราวนี้มนุษย์ก็ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ ดังนั้นความหวังเดียวของเผ่าพันธุ์มนุษย์จึงขึ้นอยู่กับเจ้าหญิงรายา ที่จะเอาอัญมณีมังกรมาคอยปกป้องประชาชนทุกคนให้รอดพ้นจากเจ้าปีศาจให้ได้นั่นแหละ
Project, but there's like that.
เรื่องที่สองที่จะมาแนะนำวันนี้ ถ้าเกิดใครเป็นแฟนของ Inside Out จะไม่ดูเรื่องนี้ไม่ได้กับแอนิเมชันที่มีชื่อว่า Soul ค่ะ
I teach middle school band.
สำหรับ เรื่องโซเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของคุณครูที่ชื่อว่าโจค่ะ เป็นครูสอนดนตรีที่อยากจะเป็นนักดนตรีแจ๊สชื่อดังอย่างที่พ่อของเขาเคยเป็น แต่ชีวิตของคนเรามันไม่แน่นอนเนาะ โจดันประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตกลายเป็นวิญญาณที่จะต้องไปสู่ดินแดนแห่งความตาย แต่ด้วยความที่เขายังไม่อยากตายก็เลยหลุดไปที่ดินแดนก่อนไปเกิดแทน เรื่องราวต่างๆหลังจากนี้จะเป็นยังไง เขาจะได้เป็นนักดนตรีเหมือนที่อยากเป็นหรือเปล่าต้องติดตามนะคะ กับเรื่องโซ
Counts off.
สำหรับเรื่องต่อมายังคงเป็นแอนิเมชันค่ะ เอาใจคอแอนิเมชันกันสุดๆเลยนะ อันดับสามของเรามีชื่อว่าลูกา เป็นแอนิเมชันน่ารักน่ารักเหมาะกับคนที่ชอบเรื่องราวผจญภัยค่ะ เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งแอนิเมชันของดิสนีย์ที่บอกเลยว่าน่าดูมาก เพราะว่าลูก้าเนี่ยเป็นเรื่องราวผจญภัยสุดมันของสัตว์ประหลาดใต้ทะเล ที่แปลงกายเป็นมนุษย์แล้วก็ขึ้นมาเที่ยวในเมืองชายฝั่งของอิตาลีค่ะนอกจากจะได้ดูความสดใสน่ารักของการ์ตูนเรื่องนี้แล้วเนี่ยยังจะได้ชมได้เห็นความงามในทิวทัศน์ของ The Italian Riviera แน่นอนค่ะ ส่วนเรื่องที่สี่ที่จะมาแนะนำในวันนี้เปลี่ยนแนวจากแอนิเมชันมาเป็นภาพยนตร์กันบ้างนะคะ กับหนังที่ชื่อว่า Artemis Fowl ค่ะสำหรับเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์แนวผจญภัยที่คุณจะต้อง love มาร่วมผจญภัยไปกับหนุ่ม Artemis กันดีกว่าค่ะ เรื่อง Artemis Fowl เนี่ยเป็นภาพยนตร์แนวแฟนตาซีนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มวัย สิบสอง ที่เป็นเด็กอัจฉริยะออกเดินทางตามหาพ่อของเขา แต่ว่าเรื่องราวลึกลับเกิดขึ้นเมื่อ Artemis ได้ไปพบกับเมืองโบราณใต้ดิน พร้อมกับมีเหล่านางฟ้าที่จะพาเขาเข้าสู่ดินแดนที่น่าอัศจรรย์ค่ะ แถมเรื่องราวหลังจากนั้นก็ยังเต็มไปด้วยความอันตรายและก็ความท้าทายอย่างคาดไม่ถึง ส่วนจะต้องเจออะไรบ้างไปเอาใจช่วย Artemis ได้ในหนังเรื่องนี้นะคะ มาถึงครึ่งทางกันแล้วค่ะ แล้วก็เรื่องที่ ห้า ที่เอามาฝากกันเป็นหนังแนวน่ารักกับซูเปอร์ฮีโร่ตัวจิ๋วเป็นกระรอกตัวน้อย ในหนังที่ชื่อว่า Flora and Ulysses ค่ะ Flora and Ulysses เนี่ยเป็นเรื่องราวของเจ้ากระรอกน้อย Ulysses ที่ได้เจอกับเหตุการณ์บางอย่างจนทำให้ตัวเองกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในสายพันธุ์กระรอก แล้วก็ได้มาบังเอิญเจอกับ Flora สาวน้อยน่ารักที่มีนิสัยไม่ธรรมดา พร้อมทั้งเพื่อนสุดฮาที่จะพาทุกคนไปผจญภัยกันสุดมัน ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนมาเวลบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าเนื้อเรื่องนี้เนี่ยจะมีความเป็น comic อยู่ด้วย รับรองถูกใจแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่เรื่องที่ หก ค่ะ ปรับอารมณ์มานิดนึงคราวนี้เป็นหนังแนวแอคชั่นไซไฟที่อาจจะมีความเข้มข้นแล้วก็ตึงเครียดขึ้นมาหน่อย แต่ก็ถือว่าเป็นหนังเกาหลีที่ทุกคนรอคอยกับหนังที่ชื่อว่าซอบกค่ะ ไม่ใช่แค่การ์ตูนใน Disney Plus เท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังมีหนังเกาหลีด้วย เรื่องนี้ทุกคนรอคอยกันมาค่ะกับซอบก งานนี้ใครที่เป็นแฟนลุงกงน้องก่อมห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะว่านอกจากตัวแสดงจะงานดีแล้วเนี่ยเรื่องนี้ก็ยังสนุกมากๆเลยล่ะค่ะ โดยจะเป็นเรื่องราวของกีฮอนที่เป็นอดีตสายลับฝีมือดี ได้รับมอบหมายภารกิจให้ไปดูแลคุ้มกันซอบกที่เป็นมนุษย์โคลนตัวแรก แล้วก็เป็นความหวังเดียวของมนุษย์โลกที่หลายคนกำลังตามล่ากันอยู่แล้วค่ะ ส่วนภารกิจนี้จะสำเร็จหรือเปล่า เดี๋ยวไปเอาใจช่วยพวกเขาได้ในซอบกนะคะ
아시잖아.
ตอนนี้อยู่ที่เรื่องที่ เจ็ด แล้วนะคะ กับสิ่งที่ต้องดูบน Disney Plus Hotstar เรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็น Original Series เรื่องแรกของคนไทยบน Disney Plus เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเรื่องอินจันค่ะ
The Siamese Twins!
อินจันถือว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ของคนไทยที่ได้ไปใช้บนแพลตฟอร์มต่างประเทศนะคะ เป็นเรื่องราวของแฝดสยามที่ชื่อว่านายอินและก็นายจันที่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกา ซึ่งกว่าจะมีเงินทองมากมายขนาดนี้เนี่ยพวกเขาทั้งสองต่างต้องดิ้นรนในต่างแดน รวมถึงมีเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นระหว่างแฝดที่ตัวติดกันกับสาวสวยทั้งสองคนด้วย โอ้โห บอกเลยว่ามีเรื่องที่ไม่อาจคาดเดาได้เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย ส่วนเรื่องนี้จะเป็นยังไง จบแบบไหนไปชมกันได้ในซีรีส์เรื่องอินจันค่ะ เรื่องที่ แปด ที่คุณต้องดูใน Disney Plus แม้ว่าจะเป็นการ์ตูนแต่ไม่ใช่การ์ตูนธรรมดานะคะ เพราะว่ามีความลึกลับมีปริศนาและความน่าสนใจอยู่เยอะทีเดียว กับการ์ตูนที่ชื่อว่า Gravity Falls ค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดู Gravity Falls บอกเลยว่าพลาดมากค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของพี่น้องสุดฮาที่ชื่อว่า Mabel แล้วก็ Dipper ที่เดินทางไปเที่ยวในช่วงปิดเทอมซัมเมอร์เมืองที่มี Gravity Falls โดยพวกเขาพักอาศัยอยู่กับสแตน คุณลุงสุดเพี้ยนที่เปิดร้านขายของสุดเก๋เอาไว้หลอกนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปมา แต่เมื่อพวกเขามาถึงกลับพบว่าในเมืองนี้เนี่ยมีแต่เรื่องราวลึกลับน่าประหลาดใจเพียบ เรื่องนี้บอกเลยว่า recommend มากจริงๆค่ะ เพราะดูๆเหมือนจะเป็นการ์ตูนเด็กธรรมดา แต่เนื้อเรื่องเนี่ยซ่อนปริศนาลึกลับเอาไว้เพียบ เวลาที่เราดูปริศนาจะค่อยๆ คลี่คลายกันไปเรื่อยๆ แต่จนจบซีซั่นก็ยังมีอีกหลายอย่างที่คลายปมไม่หมด โอ้โห งานนี้บอกเลยซีซั่นต่อไปต้องรีบมาแล้วล่ะค่ะ
I'm always noticing weird stuff in this town.
มาต่อกันที่เรื่องที่ เก้า นะคะ เป็น Phineas and Ferb The Movie ในหนังเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราววุ่นๆค่ะ เมื่อลูกสาวคนโตของบ้านถูกเอเลี่ยนลักพาตัวไป แล้วจะเกิดอะไรต่อขึ้นกับเธอล่ะคะ เรื่องราวความวุ่นวายนี้เกิดขึ้นค่ะ เมื่อแคนเดส พี่สาวคนโตของบ้านถูกกลุ่มเอเลี่ยนลักพาตัวไปที่ดาวอันไกลโพ้น คราวนี้ถึงเวลาที่น้องชายสุดฉลาด อย่างฟิเนียสกับเฟิร์บจะต้องออกไปช่วยพี่สาวแล้วล่ะ ส่วนจะช่วยยังไงช่วยได้ไหมต้องไปติดตามในเรื่องนี้ค่ะกับ Phineas and Ferb The Movie
It could fry all of the electronics on the ship, stranding us in space!
ปิดท้ายกันด้วยเรื่องที่ สิบ ที่แนะนำให้ดูบน Disney Plus Hotstar ก็คือ Solar Opposite ค่ะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ฮาๆเกี่ยวกับครอบครัวมนุษย์ต่างดาว รับรองว่าถ้าเกิดใครชอบ Rick and Morty เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คุณต้องดูนะคะ
Oh, don't throw that out.
เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของครอบครัวมนุษย์ต่างดาวที่ย้ายบ้านจากดาวเดิมที่อยู่มาตั้งรกรากที่อเมริกากลางค่ะ พร้อมทั้งตั้งข้อสงสัยว่าชีวิตที่เป็นอยู่นี้ดีกว่าตอนที่พวกเขาอยู่บนดาวดวงเดิมหรือเปล่าอ่ะ ถ้าอยากร่วมไขคำตอบนี้ก็ต้องดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วแหละกับ Solar Opposite ค่ะ
You guys aren't gonna try to f me, are you?
No, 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 no.
และนี่ก็คือ สิบ เรื่องห้ามพลาดบน Disney Plus Hotstar ค่ะ ใครโหลดใครสมัครแล้วอย่าลืมนะคะ จัดไปให้เต็มที่ดูซะให้คุ้ม สนุกทุกเรื่องบอกเลยค่ะ แถมเรื่องที่เราเอามาเนี่ยมีทั้งพากย์ไทยแล้วก็ซับไทยด้วยนะ ถ้าเกิดใครถนัดซับไทยพากย์ไทยแล้วก็สามารถเลือกกดเพิ่มเติมได้จะได้ดูได้สนุกแล้วก็อินมากขึ้นด้วยนะคะแต่ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ นี่แค่อันดับหนัง สิบ อันดับที่คุณควรจะดูใน Disney Plus Hotstar แต่ว่ายังมีแพลตฟอร์มอื่นๆ อีกเพียบในการสตรีมมิ่ง ไม่ว่าจะเป็น Netflix เอช บี โอ Go ถ้าคุณดูแพลตฟอร์มไหนอยู่ อยากให้เราแนะนำหนัง แนะนำซีรีส์ในแพลตฟอร์มไหน เอามาคอมเมนต์เอาไว้ได้ด้านล่างนี้นะคะอ่ะแล้วก็จบคลิปนี้อย่าเพิ่งปิดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะ